ตอนนี้คุณมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ แล้วคุณคิดว่าเงินเก็บของคุณนั้น จะเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของคุณไหม ท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากมาย มีการ disrupt เกิดขึ้นทุกในทุกวงการ มีเพียงแต่ผู้ที่วางแผนรับมือและก็ปรับตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ จะส่งผลกระทบต่อตัวเราเท่าไหร่
เราจึงต้องรู้จักการวางแผนเพื่อการลงทุน Investment Planning เพื่อให้เข้าใจแนวคิดความสำคัญของการลงทุน เพื่อให้ทันโลกของการลงทุนทั้งไทยและเทศ
เพื่อให้เข้าใจสถาบันการเงินต่างๆ รวมไปถึง Product ที่มีอยู่ในตลาด และเพื่อให้เข้าใจถึงการลงทุนที่ถูกต้อง การลงทุนที่เหมาะสมกับนิสัย และฐานะทางการเงินของนักศึกษา พบกับผม ดรกิตพงศ์อรชัยพันลาภ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ที่จะพาคุณเข้าไปในโลกของการเรียนรู้ การวิเคราะห์ด้วยปัจจัยทางเทคนิคต่างๆ
และผมนายพงศธรโชติยศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่จะพาคุณไปรู้จักกับการวางแผนการเงินในชีวิต การออม การลงทุน รวมถึงการรู้จักสถาบันการเงินต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของคุณ รวมทั้งตราสารทุน ตราสารหนี้ และกองทุนรวม ที่จะทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น
เราจะมาบอกเคล็ดลับของการลงทุนในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
อย่ารอช้าให้เวลามา disrupt คุณ รู้ก่อน รวยก่อน
เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง วิชาการวางแผนเพื่อการลงทุน Investment Planning The MASTERCLASS KMITL